โอเคครับกับสวัสดีช่อง TenMini Bike Rider ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ รถของพี่เจเลย มันคือรุ่นอะไรครับ
เวฟร้อยยี่ห้า อาร์ ครับผม
นี่เลย สีแดงแรงฤทธิ์เดี๋ยวเราจะให้เจ้าของไล่เลยนะครับ ว่ามีอะไรมั่ง โอเคครับ เราก็มาเริ่มจากชุดหน้ากันเลยนะครับผม
นะครับ ตอนแรกนะครับ ปั๊มนี้ผมใส่เป็นปั๊มนิชชินงานนอกสีฟ้า
อืม
แล้วมันเป็นของปลอม ผมก็เลยไปซื้อต่อรุ่นพี่มาของแท้ สองร้อยห้าสิบบาท
ครับผม
แล้วก็ตอนแรกใส่สายเดิม ผมเปลี่ยนเป็นสายถักสวิต
สายเดิมก็จะเป็นสายถักแบบนี้ใช่ไหม
สายเดิมเป็นสายสีดำเลยครับ
โอเค
ดำติดรถเลย ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสายถักสวิตแท้
อืม
สามร้อยเก้าสิบบาท เอ่อก็
ชุดไหนต่อ
ตอนแรกใส่สวิงอาร์มนี่ครับ สวิงอาร์ม ตอนแรกผมใส่สวิงอาร์ม ดี เค ที แล้วมันไม่สวย ผมไม่ชอบทรง ผมเลยซื้อสวิงอาร์มเดิมมา เปลี่ยนไปหนึ่งพัน แล้วก็เปลี่ยนพวกบูทพวกนั้นรวมเสร็จก็พันห้าได้ครับ
อ่าพันห้า
ครับ อันนี้พักเท้านี้เก็บสีใหม่ เก็บเองครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่
เก็บสีใหม่นะครับเป็นสีแบบนี้
มันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ
อืม
เอ่อ ตอนแรกใส่โช้คชัยโย
อ่า
แล้วมันเป็นของปลอม ผมเลยไปเปลี่ยนเป็น วาย เอส เอส แท้สีโครเมียมมาครับ
ครับ มียี่ห้อไหมตรงไหน อ๋อ ตรงนี้
วาย เอสนี่ครับ
ตรงนี้
วาย เอส เอส
เดี๋ยวซูมให้ดูเลย
แท้ครับ
นะครับ วาย เอส เห็นไหม
แท้
เออ
ครับล้อ
ลงล้อเลยก็ได้
ล้อนะครับ ซื้อตั้งแต่ซื้อมาติดรถมาเลยครับ คันนี้ล้อสีแดงติดรถมาเลย
อืมติดรถมาเลย
ดีราคาว่าน่าจะคู่ละห้าร้อยครับ เดาๆนะครับ
อ่า
พวกดุมพวกอะไรนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเลยครับ
ดุมคือตรงไหน
ดุมคือตรงนี้ครับ ยังไม่ได้เก็บเลยยังสี
อันนี้ดุมเดิมนะครับเป็นดุมเดิม
แล้วก็ฝาดำยังไม่ได้เก็บเลย
โอเค
ยังไม่ได้เก็บงานพ่นสีใหม่เลยครับ
อืม
มันยังดูแบบสะทุนอยู่เลยครับ
อืม แล้วชุดสีล่ะ
ชุดสีติดรถมาเลยครับ
อันนี้มันมันเป็นสีแดงใช่ไหม
เอาในเล่มมันเขียนว่าสีแดงอะแต่สติกเกอร์มันเป็นของตัว
อ๋อ
ไอ รุ่นแรก ไอ
ไอรุ่นแรก
เวฟร้อยยี่ห้า ไอ หัวฉีดตัว
เนี่ยครับเป็นไอแบบนี้
อ่า ถ้ามันถ้าคนที่เล่นกันเขาจะรู้ครับ มันจะเป็นหัวฉีดตัวแรกสติกเกอร์อย่างนี้ แต่จะเป็นสติกเกอร์นูน
โอเค
ครับ อันนี้ใส่สติกเกอร์ไม่ตรงรุ่นนะ
โอเค แล้วมีอันไหนอีก
ส่วน นี่ครับชิ้นดำตรงนี้
อ่า ชิ้นดำตรงนี้
ตอนแรกมามันเป็นมันแบบว่ามันแตก
อืม
ก็เลยเบิกใหม่แท้ศูนย์
อ่า แท้ศูนย์
สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาท
ครับ ก็จะมีไล่น็อตนิดๆหน่อยๆครับ ตามจุดแบบว่าที่มันขาดขาดหายไปพวกตรงนี้ครับ
น็อตจะเป็นแบบไหน
เป็นน็อตอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เป็นน็อตเลสแบบนี้นะ
น็อตเลสแล้วก็อย่างเงี้ยครับ
เลสเลสชุบ โอเค
แล้วก็ตรงนี้ครับ ก็จะมีอย่างเงี้ยครับ ส่วนท่อนี้ ก็นะครับ
นี่เลยโลโก้ชัด
หน้าสุริสารยืมเขามาครับ
ๆ อืม
ยังไม่ได้เอาท่อตัวเองไปเดินคอครับ ยังไม่ได้ไปผ่ายืมเขามา
โอเค
เอ่อถ้าราคาที่เขาเล่นกันอยู่สับอยู่ประมาณสองพันสองนะที่ผมรู้มา แต่ถ้าซื้อขาดท่อพร้อมผ่าพร้อมคอเลยสามพัน
สามพัน
ครับ
อ๋อ นี่คือ อะไรนะ ถ้าถ้าเป็นสามพันนี่คือฟูลเลยใช่ไหม
สามพันนี่คือท่อทั้งคอทั้งทั้งท่อเลย
ทั้งเส้น โอเค
ท่อแท้ด้วย แท้ผ่าด้วย
อ่า
แต่ถ้าสับก็คือเอาท่อของเราไปแลกกับเขามา เพื่อ
อืม
ครับผมใช่ครับ
แล้วก็รถคันนี้นี่เป็นสเต็ปอะไรครับ
เอ่อ
บอกได้ไหม
ได้ครับ
เอาเลย
เอ่อ สเต็ปนี้นะครับ ห้าสิบสี่ร่างเดิม
อ่า
แคม ใส่คาบูแดดครับ ไม่ได้คาบูเดิม
อืม
ครับผม ก็จะมีอย่างเงี้ยครับ ก็เน้นใช้งานครับ เน้น ขับรถขับเล่นครับ ไม่ได้เน้นแข่งกับใคร
โอเค
ครับ
โดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับทุกคน นี่เลยเดินให้ดูเลย โดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับ
ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลย ไม่มีเวลาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกทีนึงก็ได้ครับ ถ้าเก็บเสร็จแล้วก็มาอีกทีนึง อีกคลิปนึงก็ได้ เอาละทุกคนรอคอยกันอยู่ รู้ๆกันอยู่ ไปแล้วฝั่งนู้น จัด
kick start เหมือนฮาร์เลย์
รอบแรกนะครับ ไม่ติด อ่า สองสองรอบนะครับ ยืนฝั่งนู้นเลย จัดเลยจนกว่าจะพอใจ เอาอีกก็ได้ เรื่อยๆเลย
พอแล้ว พอแล้ว มันไม่ตัด ตัวนี้ตัวนี้ไม่มีกล่องตัด
ขอรอบตรง โอเค โอเคครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และถ้าอยากจะติดตามเวฟคันนี้นี่สามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
เอ่อเฟซบุ๊กพีรพลเยาวโรจน์ครับ
ได้ครับ แล้วมีอะไรอีก ไอ จี มีไหม
มีครับ J underscore สองพีรพลครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โอเค